สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้กันนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีพญาราชพฤกษ์นะคะ ซึ่งบอนสีกระถางนี้นะคะป้าแต้ได้สั่งซื้อหัวมาจากอินโดนีเซียนะคะ มาทำการเพาะปลูกเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งบอนสีพระยาราชพฤกษ์นี้นะคะ ก็เป็นบอนไทยของเรานี่แหละค่ะ แต่ว่า อินโดนีเซียเขาได้นำ ออกไปจากประเทศไทยเรานะคะ เขาก็ซื้อเราไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปปลูกที่ประเทศของเขานะคะ หลังจากนั้นเขาก็เอาหัวบอนของ เขานะมาขายให้เรานะคะ ก็คือสรุปแล้วก็คือบอนของไทยเรานะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของบอนสีพระยาราชพฤกษ์กันเลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีใบนะคะ พื้นใบเป็นสีแดงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีกระดูกของใบนะคะ ออกเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆ นะคะ มีปลายใบที่แหลมนะคะ นี่นะคะ ปลายใบแหลมเลยค่ะ นะคะ แต่สำหรับใบนี้นะคะ เป็นใบแรกเลยนะคะที่ งอกขึ้นมานะคะ ลักษณะใบก็จะ ออกเป็นคล้ายๆใบโพนะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ธรรมชาติของเขานะคะ บางใบก็ไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกก็สีเขียวนะคะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ก็เหมือนกันกับใบมึกตะกี้นะคะเนี่ยเหมือนใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีเส้นกระดูกสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมี สะดือของใบนะคะ เป็นสี แดงเข้มเลยนะคะ สะดือและหูนะคะ จะติดกันกับก้านใบเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ติดกันเลยนะคะ ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของหูนะคะ รอยหยักของหูนะคะ กับสะดือนะคะ ติดกันเป็นแนวเดียวกันเลยนะคะสำหรับ พระยาราชพฤกษ์นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนเทพอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ ถ้าเราสั่งซื้อหัวมาปลูกนะคะ ก็ราคาก็จะถูกหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ สั่งซื้อหัวมาจาก อินโดหรือ ประเทศ นอกนะคะ ก็จะ ได้ราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็โตไวค่ะ แข็งแรงนะคะ มาดูสีของลำต้นนะคะ สีของลำต้นของพญาราชพฤกษ์นะคะ เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะคะ แตกกอแตกหลอดได้เก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แตกหลอดใหม่อีกแล้วนะคะ หลอดใหม่ที่กำลังจะแตกก็ เป็นสีแดงมาเลยนะคะ นี่นะคะ สำหรับฟอร์มกอนี้นะคะ หัวนี้นะคะ สี่ใบแล้วนะคะ และเป็นบอนสีที่ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะเพื่อนๆ นี่ขนาดใบนี้นะคะ งอกขึ้นมาก่อนนะคะ ใบนี้นะคะโผล่ขึ้นมาก่อน ก็ยังแข็งแรงนะคะ ยังไม่ทิ้งใบเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ จัดว่าเป็นบอนสีของไทยนะคะที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ไม่ ทิ้งใบง่ายนะคะ การเลี้ยงดูก็นะคะ เหมือนบอนสี อื่นๆทั่วๆไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีส่วนผสมของใบมะขามนะคะ แล้วก็ใช้ดินร่วนดินโปร่งค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าใช้ดินที่แน่นและเหนียวมากเกินไปนะคะ จะทำให้เขานั้นนะคะ แตกหลอด นะคะ แตกหน่อได้ยากค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆค่ะ มารับชมความสวยงามนะคะ ของบอนสีพระยาราชพฤกษ์นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงให้ความรู้กับเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็พามารับชมกันอย่าง พอคร่าวๆนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นนะคะ ต้องให้เพื่อนๆนะคะ คอยติดตามรับชมกันค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ